พิเศษสำหรับ ท่านเจ้าภาพที่มาเก้ารอบแล้วกันนะครับผม
อ่าตอนนี้จะเริ่มแห่ผ้าป่าอีกนะครับ
สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าแต่ง พันละมาดึกยามแรงจะพาน้องไป
รุ่น มีรุ่นผ้าป่าสองห้าศูนย์หกนะครับ
เลยก็จริงนะน้องใครมองเขาว่างามสองที่ตอบแม่แม่พอกลมสายตาไม่คมเหมือนสะอาดใจ อยากรู้ว่าบ้านอยู่ซ้ายผู้ใด ผู้สอง
เออแล้วก็มี ผ้าป่ารุ่นสองห้าหนึ่งสองนะครับ
อันนี้เป็นกองผ้าป่าศิษย์เก่าปีสองห้าศูนย์หก
โดย
คุณสิงห์
นิยมวันนี้ ขอเสียงเจ้าภาพที่อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทั่วหน้า
สองห้าหนึ่งสอง อันนี้มาควบนะครับอันนี้มาสองห้าหนึ่งสองกับสองห้า
สวยแต่เป็นจริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าแต่ง พันละมาถึงยามแดงจะพาน้อง
มีสองห้าศูนย์หกกับสองห้าศูนย์แปดนะครับ
จริงนะน้องใครมาเขาว่า
สองห้าศูนย์สองนะครับสองห้าศูนย์สองกับสองห้าศูนย์หกมาร่วมกันนะครับ
รอบต่อไปรอบที่สี่ มากันรอบสามสู่ช่วง วันนี้ขอจะแก้ฟรีแน่นอนเลยวันนี้ อ้าว แซ่บภาษาสูงอะไรสาว กินอะไรลำบากใช่หน่อยสิ
ลำตรงนี้ก่อนทุกคนเลย
อาจมอง เริ่มจูนอยากไปคนเดียว
อ้าวเฮ้ แป๊บหนึ่ง
เอาต้นพระป่าไปหน้าเลยครับต้นพระป่าแบ่งหน้าเลยแล้วให้ผอรับนะครับ ให้ผอรับต้นพระป่าแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันกับผอนะครับ
ได้เลยรถแห่กลับไปที่ตั้งได้เลย เอ้าเฮ้ เอ้าเฮ้
อ่า
อ้าวสองห้า
สองพันห้าร้อยสิบสองนะครับสองพันห้าร้อยสิบสอง
ถ่ายภาพก่อนว่าถ่ายภาพ
โดยอสอบตนาคจันขุนนะครับ อาผู้สีผู้ใหญ่ประสิทธิ์ชไม้กลางนะครับ
เอาต้นนี้ด้วยต้นนี้ก็มาลำด้วยเลยมามาหน้าด้วย
เมนูผู้มดังก็สิบสองเหมือนกันนะครับโอ้เยอะแยะเลยครับรุ่นนี้นะครับอ่า
เอ๊ะไปเก็บมาข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้า อ่ะพอ
อามีสามเมนู
รับอีกสองต้น พอค่ะรับอีกสองต้นค่ะอ้าวถ่ายภาพหน่อย
ครับ โอ้ อาเจเจแมวสาวนะครับเจเจ
รุ่น
เจเจสมาร์ทแคทเจเจแมวสาวคนเดียวกันนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ
อ้าวรุ่นสองเชิญคุณพ่อสิงห์ทองดำเนินการต่อเลยนะคะ พอถวายชุดแรกเสร็จลงทานเราก็ทำบุญได้เลยนะคะ